วัดเขาเต่าหัวหิน มีอดีตเจ้าอาวาสที่ปกครองวัดมาแล้ว 6 รูปคือ 1. หลวงพ่อเคียม 2. หลวงพ่อศิลป์
ตอนนี้
3. หลวงพ่อพระมหาพรหม
ญาติโยม
4. พระครูประหลัดสุเมธสุเมโธ
ที่วัดเขาเต่าก็พากัน เตรียมอาหารครับ
5. พระราชญาณดิลก
นาสา
หรือหลวงพ่อชิต กันตสีโล 6. พระครูอัฐวิมลหรือหลวงพ่อหอ ในห้วงที่วัดเขาเต่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากก็คือ ห้วงที่พระราชญาณดิลกหลวงพ่อชิต กันตสีโล มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสปีพุทธศักราช 2504 ถึง 2530 ท่านเกิดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2440 ที่บ้านขนอนหลวง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 16 ปี และสอบเรียนธรรม 4 ประโยคได้ อุปสมบทในปี 2460 โดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเป็นพระอุปัชฌาย์และสอบเรียนธรรมได้ 5 ประโยค ในปีพุทธศักราช 2470 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานด้วยพระองค์เอง เป็นพระภัทรมุขมุนี ปี 2514 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระราชญาณดิลก เจ้าอาวาสวัดเขาเต่า เป็นอดีตรองเจ้าคณะมณฑลปราจีนบุรี ในคณะสงฆ์สองนิกาย และเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์